เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกเนี่ยเหมือนหรือว่าต่างกันตรงไหน วันนี้เพจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ เริ่มที่สาเหตุของโรคก่อนเลยค่ะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า ส่วนไข้เลือดออกเนี่ยจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีที่มียุงลายเป็นพาหะนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการคล้ายกันอยู่หลายอย่างเลยค่ะ เช่น มีไข้ ปวดหัว ปวดเมื่อยเนื้อตัว เบื่ออาหาร แล้วก็อาเจียนค่ะ ส่วนข้อแตกต่างก็คือไข้เลือดออกเนี่ยจะมีไข้สูงเฉียบพลัน มีเลือดกำเดาไหล มีเลือดออกเป็นจุดตามตัว ส่วนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะมีไข้สูงนานหลายวันกว่า แล้วก็มีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจร่วมด้วยค่ะ เช่น ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หรือว่ามีอาการแน่นหน้าอกร่วมด้วยนะคะ การป้องกันก็แตกต่างกันค่ะสำหรับไข้เลือดออกเราก็ต้องกำจัดจุดที่น้ำขัง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และก็ระวังอย่าให้ยุงกัดค่ะสำหรับไข้หวัดใหญ่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ และก็ไม่อยู่ใกล้คนที่เป็นหวัดนะคะ